ซิงเกิลซิงเกิล
เส้นแนวโน้ม
ก็คือกราฟมันจะมีอะไรลูก เราดูหน้าตาของกราฟลูกนี่ไงนี่เรียกเส้นอะไรเนี่ย เส้นแนวโน้มครับนี่แหละนี่เส้นพวกนี้แหละเส้นแนวโน้มนะครับ
ความสัมพันธ์จากแผนภูมิจุด แผนภูมิจุดแทนค่าของข้อมูล ความสัมพันธ์จากแผนภูมิจุด แผนภูมิจุดแทนค่าของ
ความสัมพันธ์จากแผนภูมิจุด แผนภูมิจุดแทนค่าของข้อมูล เวลาที่เราทำการทดลองเราจะได้ค่ามาอย่างนี้ใช่ไหมลูก เนี่ยเวลา0ลดอยู่ที่ตำแหน่งบวก4เวลาคือแกนอะไรลูกแกน x แกน x คือเวลาใช่ไหมครับ0แกน y ตำแหน่งจะเป็นอะไรครับ บวก4ก็เป็นจุดเห็นไหม เห็นไหมฮะ เวลา1ตำแหน่งบวก4เวลา1อ้าวต่อนะครับ แผนภูมิจุดเห็นไหม ถ้าเวลา1เนี่ยเวลา1ก็คือตรงนี้ใช่ไหมลูก ตำแหน่งบวก8ตำแหน่งบวก8เขาก็จุดเห็นไหมครับ ความสัมพันธ์ของแผนภูมิจุดก็คือพอจุดไปเยอะๆปุ๊บ เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์เกิดขึ้นเห็นไหมฮะ ก็คือกราฟนี่แหละความหมายของกราฟก็คือเป็นแผนภูมิจุดที่แสดงความสัมพันธ์ของปริมาณตอนนี้แสดงความสัมพันธ์ของเวลากับตำแหน่งแล้วก็ลากเส้นแนวโน้มขึ้นมาเห็นไหมครับ ฟังเพลงต่อ
ข้อมูลกราฟ2มิติประกอบด้วยแกน2มิติ perpendicularly ลองเข้ามาฟังดูสิ
กราฟ2มิติก็คือ2แกนลูกมี2แกน perpendicularly เนี่ย perpendicular แปลว่าตั้งฉาก ตั้งฉากก็คือ นี่ครับแกน2แกนเนี่ยแกน x เป็นแกนนอนแล้วก็แกน y เป็นแกนตั้งมันเป็นไงกันลูกเห็นไหมเนี่ย ตั้งฉาก90องศานะครับก็คือ perpendicular นะครับ
ทุกครั้งมองไปที่รอบไงแล้วไม่รู้ว่าจะทำไงลองคลายซ้ำสิ่งเป็นไรท่องจำเอาไว้ในใจ
อ้าว อันนี้ก็ไม่มีอะไรทุกครั้งมองไปที่กราฟเนี่ยเราเห็นกราฟเนี่ยทุกครั้งเรามองไปเนี่ยเราเห็นกราฟเนี่ย เห็นกราฟไหมฮะ ทุกครั้งมองไปที่กราฟไง แล้วไม่รู้ว่าจะทำไงคือคิดอะไรไม่ออกให้คิด3อย่าง ลองดู ท่องไว้เลย3อย่างมีอะไรบ้าง
จะทำไงลองคลายซ้ำสิ่งเป็นไรท่องจำเอาไว้ในใจ พื้นที่กราฟความชันคู่อันดับ
พื้นที่ใต้กราฟความชันคู่อันดับ ให้ท่อง3อย่างนี้ไว้ เดี๋ยวเราไปเรียนทฤษฎีกันว่าพื้นที่ใต้กราฟความชันคู่อันดับมันช่วยอะไรเราได้นะครับ ก็คือพอเห็นกราฟปั๊บให้นึกถึง3อย่าง ถ้าคิดไม่ออกก็พื้นที่ใต้กราฟ ความชันแล้วก็ คู่อันดับนะครับ จำได้หรือยังเนี่ยมีอะไรบ้างเอา1พื้นที่ใต้กราฟ2ความชัน3จำได้เลยเห็นไหม
พื้นที่ใต้กราฟความชันคู่อันดับ เส้นแนวโน้มแสดงความสัมพันธ์จาก
อันนี้ก็ข้อความเดิมนะครับแผนภูมิจุด
แผนภูมิจุดแทนค่าของข้อมูล 1 จุดนั้น 1 คู่อันดับของแกน x และแกน y
หนึ่งจุดนั้นหนึ่งคู่อันดับของแกน x และแกน y ก็คือจุดแต่ละจุดเนี่ยมันแทนหนึ่งคู่อันดับ เช่นที่ครูยกตัวอย่างไปจุดนี้ คือคู่อันดับอะไรลูก x เป็น1 y เป็น บวก8เห็นไหม หนึ่งจุดนั้นหนึ่งคู่อันดับ ของแกน x ก็คือ x ก่อน แล้วก็ค่อยเป็น y เห็นไหมฮะ เวลาเราแจ้งคู่อันดับของภาพนี้ก็คือ1บวก8เนี่ยเราต้องพูด x ก่อนของแกน x และแกน y นะครับ
พื้นที่ใต้กราฟหาได้ง่ายๆจากรูปทรงนั้น สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมคางหมูคำนวณกันไปตามรูปทรง
อ้าว เดี๋ยวเอาให้จบประโยค
นั้น area equation ทางคณิตศาสตร์เราเคยใช้กัน It's very fun ครูอยากแบ่งปัน Let's do it yo.
อ้าวไอ้บรรทัดสุดท้ายนี่ไม่มีอะไรมาก <laughs> พื้นที่ใต้กราฟ หาได้ง่ายๆจากรูปทรงนั้น สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมคางหมูก็คือส่วนใหญ่ครับกราฟที่ครูทำมาเนี่ยข้อสอบส่วนใหญ่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมคางหมูนี่แหละ นะครับก็ให้คำนวณไปตามรูปทรงของมัน area equation ก็คือสมการคณิตศาสตร์ของรูปทรง นะครับเราก็คำนวณกันเราเคยใช้อยู่แล้วสามเหลี่ยมเศษ1/2คูณฐานคูณ สูงนั่นแหละสูตรของพื้นที่สามเหลี่ยม เอาสามเหลี่ยมก่อนแล้วสี่เหลี่ยมอะไรกว้างคูณ ยาวครับนั่นแหละก็สูตรมันก็ง่ายๆคางหมูก็เศษ1/2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณ สูงครับเดี๋ยวไปลองดูรูป ยกตัวอย่างเช่น กราฟนี้ อ้าว พื้นที่ใต้กราฟทำยังไง เราก็ต้องดูโจทย์ถ้าโจทย์บอกว่าให้หาพื้นที่ใต้กราฟจาก เวลาเท่ากับ1คือตรงนี้ใช่ไหมลูกไปเวลาเท่ากับ2พื้นที่ใต้กราฟก็คือลากเห็นเส้นแนวโน้มในช่วงนี้ไหมฮะ เส้นแนวโน้มในช่วงนี้เห็นไหม ก็ให้แรงเงาเข้ามาหาแกน x เนี่ยแสดงว่าเป็นรูปอะไรเนี่ย สามเหลี่ยมพื้นที่ก็ สูตรอะไรลูก1/2คูณ ฐานก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ คูณ สูงก็คือความสูงตรงนี้เนี่ย ก็ไปตามรูปทรงของมันเลยเนี่ยถ้าโจทย์นี้บอกเอาให้คำนวณเวลาจาก0ไปถึง1เนี่ยก็แรงเงาแค่นี้นี่เห็นเส้นแนวโน้มไหม ก็แรงเงาไปแค่นี้อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเพลงมันก็เลยบอกว่าพื้นที่ใต้กราฟหาได้ง่ายๆจากรูปทรงนั้นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมคางหมูคำนวณกันไปตามรูปทรงนั้นคางหมูก็เกิดขึ้นได้ครับเช่นที่เหลือนี่ เอาสมมติโจทย์บอกว่า ให้หาพื้นที่ใต้กราฟจากเวลา0ไปถึง1ก็แกลเงาตรงนี้ลูกเป็นรูปอะไรเนี่ย1 2 3 4สี่เหลี่ยมคางหมูนะลูกเนี่ยด้านที่ขนานกันคือด้านนี้กับด้านนี้ก็ผลบวกด้านคู่ขนานก็นี้บวกกันสูงก็คือระยะห่างของมันอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเพลงมันก็ชัดเจนเนี่ยครูสอนมาหลายปีครูรู้ keyword แล้วครูก็เลยมาแต่งเพลงให้นะครับ
คำนวณกันไปตามรูปทรงนั้น Area Equation ทางคณิตศาสตร์เราเคยช่วยกัน It's really fun ครูอยากแบ่งปัน Let's do it yo ความชันของกราฟเส้นตรงหนึ่งเส้นมีเพียงหนึ่งค่า เป็นบวกได้ เป็นศูนย์ได้ เป็นลบได้ก็คำนวณมา Delta y หาร Delta x you can see in graph data Let's select มา อย่ารอช้า Let's do it yeah.
Let's do it yo let's do it yeah นี่แหละ <laughs> ความชันของกราฟเส้นตรงหนึ่งเส้น มีเพียงหนึ่งค่าเป็นบวกได้เป็นศูนย์ได้เป็น ลบได้แต่เส้นตรงหนึ่งเส้นมีกี่ค่า หนึ่งค่าเอานักเรียนดูรูปนี้เหมือนเดิม นักเรียนเห็นเส้นตรงของเส้นแนวโน้มกี่เส้นลูก ดูดีๆนะ เราเห็นเส้นแนวโน้มแล้วใช่ไหมมีเส้นตรงกี่เส้นในนี้ครับ สองเส้น เส้นที่หนึ่ง ก็คือเส้นนี้ สีแดง เส้นที่สองคือเส้นนี้ โอ้ครูพยายามลากให้มันตรงนะ สีเขียว แสดงว่าถ้านักเรียนหาความชันจากกราฟนี้ก็จะได้ความชันแค่กี่ค่า สองค่า เห็นไหม ซึ่งสีแดงเนี่ยถ้าเราหาแล้วค่าความชันมันจะเป็นบวกครับ สีเขียวถ้าเราหาแล้วค่าความชันมันจะเป็น ลบ อ้าวคุณครูรู้ได้ยังไงคะ ก็คือถ้าเราลักษณะเวลาเนี่ยคือแกน x ใช่ไหมครับเวลามันจะเลื่อนจากศูนย์แล้วก็เป็นบวก เวลาไม่มีเป็นลบนะลูกเวลาเป็นบวกไปเรื่อยๆ จากซ้ายไปขวาใช่ไหมครับอย่างนี้มันเหมือนขึ้นเนิน เหมือนเดินขึ้นเนินน่ะเนี่ยมันขึ้นเนิน ถ้าขึ้นเนินความชันเป็น บวกถ้าลงเนินความชันเป็น ลบ โอเคไหม ถ้ามาดูรูปนี้ล่ะเอาเป็นสีหนึ่งครับ สีม่วง ลากไปเลยแบบนี้เอาเส้นที่สาม ลากไปเลยแบบนี้เส้นที่สี่ เส้นที่สามกับเส้นที่สี่ความชันเป็น ศูนย์เพราะมันชันไหมลูกถ้ามันลากไปเลย ไม่ นี่เห็นไหมความชันเป็นบวกได้ เป็นศูนย์ได้เป็นลบได้ก็คำนวณมาเห็นไหมเนี่ยเป็นบวกได้เป็นศูนย์ได้เป็นลบได้ก็คำนวณมาเส้นตรงหนึ่งเส้นจะมีหนึ่งค่า อ่านไหมครับ สูตรมันว่ายังไง
เป็นบวกได้เป็นศูนย์ได้ เป็นลบได้ก็คำนวณมา delta y หาร
เป็น
delta x you can see in graph data let's select มาอยาก
เนี่ย delta y หาร delta x คือสูตรหาความชันครับ You can see in graph data เราจะเห็นอยู่ในกราฟเลย Let's select it มาก็คือให้เลือกมาเอาลองมาดูกันนะครับ เนี่ย เราอยากหาความชันของเส้นที่1ดูนะ เส้นที่1ความชันหายังไง สูตรความชันมาดูนะครับ ความชันเท่ากับใครไม่ทันไปเปิดดูคลิปนี้อีกทีนะลูก เพราะว่าร้องเพลงจบคือจบเรื่องกราฟได้เลย แต่ครูจะสอนทฤษฎีละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับเผื่อใครอยากเอาแบบเวอร์ชั่นเพลงก็ได้นะครับ ความชันสูตรคืออะไรครับ delta y หาร delta x เพลงพูดไว้ชัดเจนนะฮะ delta y หาร delta x you can see in graph data let select อีกมาเอาไปเลือกมาครับ วิธีเลือกก็คือ เราเลือกจุดที่มันตัดชัดเจนเนี่ยครูเห็นจุดนี้คือ x เป็น 1 y เป็น 8 นักเรียนมองเห็นไหม เห็นกระดานไหม เนี่ย x เป็น 1นะลูก อันนี้เลข 8 นะลูกครับ เห็นจุดนี้อีก จุดนี้ก็ง่าย x เป็น 0 y เป็น 4 delta y ก็คือ 8 ลบ 4 delta y คือเอา 8 ลบ 4 เดลต้าคือผลต่างครับ ผลต่าง 8 กับ 4 ต่างกันเท่าไหร่ก็เอา 8 ตั้งลบด้วย 4 ได้เท่าไหร่ครับ 4 delta y หาร delta x delta x ก็คือ 1 ลบ 0 ให้เอาจุดทีหลังลบจุดก่อนนะครับ อันนี้เกิดทีหลัง เพราะวินาทีที่ 1 อันนี้วินาทีที่ 0 เอาหลังลบก่อน ทันไหม เพราะ1ลบ 0 ได้เลยครับ 1 แสดงว่าความชันตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่บวก 4 เห็นไหมฮะ delta y หาร delta x you can see in graph data let's select it มาเลือกมา คุณครูครับผมไม่เลือกอันนี้ ผมมาเลือกตรงนี้ได้ไหม ได้ถ้าเราเห็นว่ามันตัดชัดเจนเนี่ย อันนี้คือ x เป็น 0.5 y เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย 6 ถ้ามันตัดตรงนี้ชัดก็เลือกได้ครับ เราจะเอาคู่นี้ก็ได้ เอาลองทำใหม่ดู delta y ก็คือ 8 ลบ 6 ได้เท่าไหร่ครับ 2 ทันไหม 1 ลบ 0.5 ได้เท่าไหร่ครับ 0.5 2 หาร 0.5 ได้ 4 เท่ากันไหม บวก 4 เท่ากันไหม เท่ากัน ความชันของกราฟเส้นตรง 1 เส้นมีเพียง 1 ค่า เห็นไหม คำนวณ 2 ครั้งก็ได้เท่าเดิมเลยเท่าไหร่ครับเนี่ย บวก 4 อ้าวฟังเพลงอีกรอบหนึ่งตรงนี้สำคัญนะครับ ความชันของกราฟเส้นตรงหนึ่งเส้นมีเพียงหนึ่งค่าเป็นบวกได้ เมื่อกี้ทำให้ดูแล้วนะครับ เป็นบวก มีหนึ่งค่าเห็นไหมฮะ สูตรก็คืออะไรครับ delta y หาร delta x you can see in graph data let select it มาก็คือเลือกมา หนูจะเลือกตรงไหนก็ได้ที่มันชัดเจนว่ามันเป็นจุดอะไรเนี่ย เมื่อกี้ครูบอกสองจุดนี้ เลือกมาเพื่อเอามาหา delta x delta y delta x นะครับ หรือหนูจะมาเลือก 2 จุดนี้ก็ได้ เห็นไหมค่าเท่ากัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะทำไม่เหมือนกันแต่ละคน เพราะเลือก let select it ก็คือเลือกจุด select แปลว่าเลือกนะลูก มันเป็นภาษาอังกฤษนะ select นี่แปลว่าเลือก อันนี้ก็เราน่าจะแปลได้อยู่นะง่ายๆนะ you can see in graph data select ก็คือเลือก หนูต้องเลือกมันออกมานะ โอเคไหมครับ ลองเส้นนี้สักหน่อยเอา เส้นสีเขียวเนี่ย สีเขียว จุดนี้ก็คือจุด18เหมือนกันใช่ไหมครับ จุดนี้คือจุดอะไรลูกนี่ x เป็นอะไรลูกนี่3 y เป็นลบ8เอาจุดหลังลบจุดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นความชัน เท่ากับลบ8ตั้งหารด้วย เอ้ยลบ8เอาเดลต้า y กับเดลต้า x ก่อนเดลต้า y คือลบ8กับ8เอาจุดที่หลังตั้งคือลบ8ลบด้วยจุดเริ่มต้นทันไหม เพราะว่า3ลบ8เกิดทีหลังเอาลบ8เป็น y ก่อนนะครับ แล้วก็ลบ y อีกตัวหนึ่งต่อไปเดลต้า x ก็คือ3ลบ1ลบ8ลบกับลบ8เป็นลบ16นะครับ3ลบ1ได้2เพราะฉะนั้นความชันตัวนี้ได้เลยลูกลบ8เห็นไหม ถ้าลงเนินเหมือนเส้นสีเขียวเนี่ยมันลงเนินลงเนินความชันเป็นลบ โอเคไหมครับ ถ้านักเรียนเลือกจุดอื่นก็มันจะได้เหมือนเดิมมันจะได้ลบ8เหมือนเดิมไม่เชื่อก็ไปลองทำจุดนี้ได้คู่กับจุดอื่นได้นะครับที่เห็นชัดๆสุดท้ายไปดูเส้นสีม่วงลูก เส้นนี้ ความชันเป็น0ใช่ไหม ลองดูเลย นักเรียนร้องเพลงแค่2ท่อน นักเรียนเข้าใจกราฟทั้งหมดละในเบื้องพื้นฐานมัน2ท่อน3ท่อนสิ3ท่อน ท่อนแรกก็คือ จุดหนึ่งหนึ่งจุดนั้นหนึ่งคู่อันดับของแกน x และแกน y ได้1จุดคู่อันดับต่อไป อะไรฮะพื้นที่ใต้กราฟหาได้ง่ายจากรูปทรงนั้นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมคางหมูก็คำนวณไปโดยใช้ area equation ทางคณิตศาสตร์กว้างคูณยาว1 2คูณฐานคูณสูงหรือ1 2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูงสำหรับคางหมูนะครับ ต่อไป ไปเรื่อง ความชันความชัน1เส้นตรง1เส้นมี1ค่าเป็นบวกได้เป็น0ได้เป็นลบก็ได้ นะครับทำให้ดูแล้ว โดยหาจากสมการอะไรลูกเดลต้า y หาร เดลต้า x แล้วเราก็ต้องเลือกมันมา มันอยู่ในกราฟนั่นแหละ เพราะว่าในกราฟมันไม่บอกเราได้เนี่ยมันเป็นเส้นเฉยๆเราต้องเลือกมันขึ้นมา ทันไหมฮะ โอเค ฟังเพลงให้จบ
Let's ลิกมาอย่ารอช้า Let's do it yeah.
เนื้อหาหมดละ มีแค่นี้แหละ ที่เหลือก็เป็นให้มันจบจบเอง นะครับ
เส้นแนวโน้
ก็คือกราฟเป็นเส้นแนวโน้มใช่ไหม
ม ความสัมพันธ์จากแผนภูมิจุด
จุดก็เป็นจุดหลายๆจุดสัมพันธ์กัน
แผนภูมิจุดแทนค่าของข้อมูลความสัมพันธ์จากแผนภูมิจุด
นะครับจุดนั้นเป็นแทนค่าข้อมูล
แผนภูมิจุดแทนค่าของข้อมูล ประกอบกันแกนสองมิติ
แกนสองมิติตั้งฉากกันใช่ไหมครับ perpendicular
perpendicularly ทุกครั้งมองไปที่กราฟไง แล้วไม่รู้ว่าจะทำไง
คิดอะไรไม่ออก ทำสามอย่าง
ลองทรายสามสิ่งนี้เป็นไร
ทำอะไรล่ะ หาพื้นที่ใต้กราฟหาความชัน
พื้นที่ใต้กราฟความชันคู่อันดับงาน
โจทย์บางข้อก็ใช้แค่คู่อันดับก็จบละ เดี๋ยวต้องไปลองทำโจทย์นะครับ